มาฟังด้วยคนเลย
ถือว่าเดี๋ยว
โอ
พวกผมจะเอาหมอนมานอนรอ
้
มาฟังด้วยคนมาฟังด้วยคน
เดี๋ยว
เฮ้ย
สามคู่สิบนาทีพี่พี่ต้องพูดไปชั่วโมง หนูนอนรออยู่เมื่อกี้หนูไม่ไหวแล้วเดินออกมา
นี่เขานั่งจนแบบพี่พี่เปิดไมค์เถอะผมขอร้อง
นี่อย่างอย่างที่สามคนเมื่อกี้บอกจริงๆนะฟินนะ
อะไร ผมว่าเนี่ย
คู่เข้าใจป่ะเราคู่เนี้ยคือรู้ว่าอีกสองคู่เลือกเพลงอะไรมาไงเราก็ต้องแบบต้นทดแทนหน่อยอะคือแบบอีกสองคนมาแบบเศร้ามากอะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกคนก็ไม่ใช่ฉันคือแบบ
มันต้อง entertain หน่อย อันนี้เลยต้องถามกัน
เฮ้ยอะไร
สองคู่จิ้นเนี่ยคู่จิ้นมันคือมันต้องจินตนาการโอเคจินตนาการมันต้องสดใสนิดนึงจะต้องแบบ
เออ มันต้องหอมหวาน
พี่เขาจิ้นกันไปถึงไหนถึงไหนแล้วนานขนาดเนี้ยเขาเป็นดาวอังคารแล้วพี่เขาฝันถึงดาวอังคารแล้วเมื่อกี้
เอา เอาผ่านเหรอ
เขาฟินเขาฟินแล้ว
ไม่ไม่ เมื่อกี้
อะไร
เมื่อกี้อยากจะบอกว่าผมอารมณ์ไม่แพ้คุณเลยนะครับ
ว่า
ตอนคิดถึงจะโอ้
เมื่อกี้เรากอดกอดกันอยู่สองคนเข้ามาดี
คิดถึงฉันไหมคนนี้คิดถึงทุกวัน
โอเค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 
ผม
ไหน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 
ผมไม่อยากจะให้ทุกอย่างมันเกินเลยไปกว่านี้ใช่ไหม
เดี๋ยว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 แป๊บนึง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 ครับไหนไหนคู่จิ้นสองคนที่เขาเศร้าแล้วอยากให้แบบว่าทุกคนมาเนี่ยมาได้ฟินกัน
ฮะ
เออ
หมดทุกคู่เลยนะ
อ่ะอ่ะ
เอาเป็นว่าเรามาร้องเพลงนี้แบบว่าด้วยกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันโอเคเออนะ
อ่ะสุดท้ายได้ไหม
เพลงอเดลเมื่อกี้
แต่ว่า
ไม่ใช่
แต่
เฮ้ย
อเดลเนื้อออกไปแล้ว
โอเคแทงแทงดังจึ๊กเลยนะ
อเดลไม่ได้แล้ว อเดลเอาเนื้อไปแล้วแต่ว่าข้อแม้คือผู้ชายต้องเป็นแก้ว
แทงดังจึ๊ก
ครับเป็นแก้วผู้ชายเป็นแก้วผู้หญิงเป็นน้ำ
ทำไม ทำไม
ผู้หญิงเป็นถ้วยอย่างนี้เหรอ
โอ้อะไรอะผู้หญิงเป็นน้ำเหรอ ผู้ชายต้องเป็นแก้วซาซ่าโอเค
โอเค
เออ
ครับผมขอบคุณที่ช่วยกันแก้
ผู้หญิงต้องเป็นถ้วยมาม่า
โอเค
อ่ะให้รอบสุดท้าย
เอาเลยเลย
พูดมาให้ดังหน่อย
เอาแบบเอาแบบ
เอาทั้งฮุกเลย
อ่ะ
เอาแบบ
ฮุกฮุกเลยตั้งแต่ฮุก
คู่ใครคู่มันนะคู่ใครคู่มัน
เอาเลยคู่ใครก่อนคู่ใครก่อน
มันนี่เลยหลอดหลอดมันนี่เลยหลอด
เอามาคู่กันมา
หลอด หลอดมันนี่เลยเมื่อกี้
เราเป็นเลสเบี้ยนค่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นเธอให้หมาฉัน ฉันไม่อยากจะพูดเลย ฉันอยากจะเดินเข้าไป บอกว่าออกมาซะ
อะไรพี่เอาเลยนะ
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมพร้อมพร้อม
หนึ่ง
สองสาม
คิดถึง
ใครอะใครอะ
One two three คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงเธอไหนก็บอก
เฮ้ยร้องไม่ถูกด้วย
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆรักเธอไหมยัง
อะไร
คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริงๆแน่ใจได้เลย
ตลอดเวลา
พูดมา
ให้ฉันหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ประโยคนี้ เอา original
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อย
ว่า
ว่า
ว้า
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ๆยอดครับผม
เลยมาละหนึ่งหนึ่งชั่วโมง
อ้ายฟินจริงๆเลยน่ะ
เออ ฟินฟินฟินกว่าจะจบได้ฟินนี่
โอ้
เออเนาะ
ฟินจนเหนียวเลย
ฟินกันยาวนานอะไรเหนียวอีกอ่ะ
จะพักยังไงแล้วเนี่ย
เหงื่อ เหงื่อเหนียวอ่ะ
นะครับ
อ่า
เราก็ขโมยเวลาเพื่อนๆมานานแล้วครับ
ใช่โอเคครับมา
ไม่ใช่เราครับแค่สองคนนี้ ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไอ้ไม่ไม่แต่สนุกสนุกสนุก
สนุกครับสนุก
คือคือดูแล้วอินมากครับผม
นะครับก็ อ่ะ
ก็เป็นเป็นเอ่อเป็น
ถือว่าเรา entertain สร้างความสนุกนะครับ
เป็นเรียกว่าอะไรเป็นก็เป็นคู่จิ้นในตำนานสามคู่นะครับจากเอ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซีนะครับ
ห้าปีที่แล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่ตอนนี้ยังยังยังติดตามผลงานของพวกเราอยู่เนี่ย
ฮะ ครับคืออะไร
ก็เอาเป็นว่าเราเก็บไว้ในความทรงจำแล้วกันนะครับ
อ่า
moment อันนี้นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็น moment จินตนาการสนุกสนุก
ใช่ค่ะ
นะครับอืม
นะครับ ฟินๆกันไปนะครับ
พี่ค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันตอนนั้น
ฮะ
จริง
ไม่ไม่
ซีเรียสเหมือนกันตอนนั้น
ไม่
เอาอันนี้มาจากไหน
อะไร
ไม่ไม่คือ
อะไร
อินเนี่ยเหรอ
ทุกวันนี้ทุกคนเขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วแล้วเขาก็แบบ
ใช่ครับผม
เรียนรู้ที่จะมีความสุขอยู่กับความจริง
ใช่
ใช่ใช่ไหมจ๊ะตีใช่ไหมจ๊ะตี
อะไรอย่างนี้นะครับ
บ้า เฮ้ยเรานี่เสน่ห์แรงจริงเลยเนี่ย
อะยังไงเนี่ยยังไง
อ่ะเราเล่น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 สนุกสนุกกันครับ
ไอ้ยังไงไม่ ไม่แต่อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยถือว่ามันผ่านมานานแล้ว
ครับ
คือตอนนี้ทุกเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างเนี่ยเราตกรุ่นแล้วตอนนี้ก็มีเต๋ากระชา
ใช้คำว่าตก
นี่คนหรือนาฬิกาเนี่ย
ไม่ตอนนี้มันมี
คุณมีอัปเดตเวอร์ชันเหรอ
มีหลายคู่เกิดขึ้นมา
เช่น
อ่า
เต๋ากระชา
โอ้โห
นี่
ของเรามันของเรามันไม่แซ่บเท่าแล้วอ่ะเออ
เอออย่างอย่างง่ายๆผมเคยไปเตะบอลกับคู่นี้นะครับอยู่กันคนละทีมน่าจะส่งให้กันจังเลย
ส่งอย่างเดียวเลย
ไม่เข้าใจ
ส่งให้กันเหรอ
เวลายิงประตูปุ๊บขนาดยิงเข้าประตูตัวเองยังกรี๊ดเลย
ว้าย
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
เอาพอแล้ว
เอาเอาเอาพาดพิงบุคคลอื่นนานแล้ว
อ่ะ ผมว่าผมว่าหลายอยู่นะเนี่ยนาทีเนี้ยหลายอยู่เนี่ยเตากระชา
ผมว่าถึงเวลาของเพื่อนๆเราแล้วแหละครับ
ครับผม
ใช่
ครับผม
ต่อไปครับเป็นอะไรครับ
ต่อไปต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการรำลึกถึง เอ เอฟ ซี ครั้งแรก
ครับผม
ที่ทุกคนได้เห็นภาพลักษณ์ของพวกเรา
ภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์แล้วน่าจำไหม
ตอนไหน
จำนะจดจำนะ
อ๋อตอนตอนตอนที่ตอนที่หน้าอกเธอเป็นเป็นโคนไอติมเหรอ
ไม่ใช่คนไอติม
เน่
ไอติมโคน
ไม่ใช่
เขามองถึงว่าฉันเป็นมาดอนน่า
อ๋อ
สมัยก่อนหน้าเหมือนฝรั่งเป๊ะตอนนี้ก็เหมือนฝรั่ง
เออ
เราไม่ชอบทำศัลยกรรม
เออ
โอ้โห
นะคะไม่ชอบเลย
อ่าไม่เถียงไม่เถียง
ไม่ชอบเลย
ไม่เถียงนะโอเค
ข้างหน้าข้างหลังให้เท่ากัน
เอาเป็นว่า
อะไรเนี่ย
ใจเย็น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 
เอาเป็นว่าเราไปสนุกกัน
เฮ้ย ตอนแรกว่าจะพูดถึงอันนี้นี่
ฮะอะไร
อะไร
ใครอะใครทำพี่
คือพระแพงนะครับ
เปล่าเปล่า
อะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยอยู่ดีๆอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็มาจูบผมอยู่ตรงนี้
เอ้าซะอย่างนั้น
เป็นรอย
ขอด้วยเขาได้ไหม
ยังเห็นอยู่ปะ
อ่ะพี่พี่โป่งเขาขอทีหนึ่งได้ไหม
อะไรนะ
พี่โป่งเขาขอทีหนึ่งได้ไหมขออย่างนี้
ไม่คือตอนแรกจะเล่นมุกไงว่าไอ้ใครเป็นคนจูบเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันทีละคนอะไรอย่างเงี้ยตาม
อะไรนะ
ไม่ใช่
รอยปากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช้าไปแล้ว
ตอนแรกผมเห็นตั้งนานแล้วไม่กล้าถามนึกว่ากัด
จริงเหรอ
ไม่ก็มาเททีระวังหนูเอา
ต้น ต้นลิปต้นลิปสติกสีสวยมากเลยอ่ะ
จะทำให้มันฟินไปกว่านี้สิ
ปกติ ปกติรอยตรงนี้มันสูงไปสำหรับผม
อ๋อ
แล้วก็ตรง
อ๋อเหรอตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรง ไหนครับ
ตรงไหนเอาเอามิวอยู่ถามที่ที่มิวเลย
กัดเท้ากัดเท้ากัดเท้า ห้องผมคูณแล้วนะ ช่วงนั้นน้ำท่วมเป็นน้ำกะทิ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค
เออ
อ่ะ
อย่า
อะไรอ่ะ
อย่าไปยุ่งไม่จบสักทีไม่จบสักที
ไปไม่ถูก
อย่าไปถึงไม้ถึงตัวกับพี่
อ่าอ่ะ
จริงๆเรามีเพื่อนๆให้ความสนุกเฮฮากันต่อ
นัทมากนะจริง
เราไปพบกับเพื่อนๆเหล่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ครับผม
อย่าไปถูก